ขอให้เราสองคนโชคดีนะลูก พระคุ้มครอง
วันนี้เรา U U V nine A M
You work it out.
มันจะไหวนะเด็กรุ่นสองวันกันดีแล้ว
มาทั้งวันเลยน้องเพราะว่าร้านเปิดแต่เช้าแต่สิบเอ็ดโมงสิ่งสำคัญที่สุดคือน้องจะไหวไหมเนี่ย
เป็นไงเป็นเที่ยวเมืองไทยสนุกปะ
สนุกมาก
แน่ใจป่ะครับโทรถูกคนนะครับ
รู้จักใครบ้างไหมเนี่ย
ค่ะที่โทรมาเมื่อเช้าค่ะที่รับสมัคร
She was she's สูบกัญชาใช่ป่ะ and then she's like
เพื่อดูใช่ไหมคะ
อ่า
มาจากไหนต้องถามสิ
เอาพิงกี้ไปเราหลุดไปเลยในหกสิบเหรียญ
เล่าให้ฟังล่าสุดเพื่อนฉันน่ะเพิ่งได้ผัวฝรั่งนางได้กระเป๋า
หมื่นห้าพันเหรียญ
Just came down here to L A by herself. I'll uh, see you next week.